พาไปดูต้นไม้ที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
รังนกกระจาบ
อืม
รู้จักรังนกกระจาบไม่เคยเห็นไหมที่มันจะเป็นแบบ
ไม่เคยค่ะ
ปกติเห็นอะไรอ่ะ
ไม่ค่อยอยู่ที่บ้าน อยู่กรุงเทพบ่อยๆ
อยู่กรุงเทพบ่อยๆนะเป็นเด็กในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมใช่
อืม <laughs> ดูทำหน้า
ดีจังเลยเป็นเด็กในเมืองอ่ะ
อ่ะมันเป็นยังไงคะนกกระจาบเนี่ย
นกกระจาบปกติเวลามันจะทำรังนะเราก็จะเห็นทำกันแค่เต็มที่เนี่ยประมาณสักเกือบเกือบสิบรังที่ผมเคยเห็นนะ
ค่ะ ก็เยอะแล้วนะ
ก็เยอะมากเลยนะก็
อย่าบอกนะว่ามีเยอะกว่านี้อีกเหรอ
เยอะมากๆต้นไม้ต้นนี้เขาบอกว่ามีรังนกกระจาบประมาณสามสิบกว่ารัง
ต้นเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
วัดฮ่องกอกครับนี่
เนี่ยเหรอ เฮ้ย
นี่คุณดู
ทำไมมันไปทำอะไรกันเยอะขนาดนั้นน่ะ
นี่
สามสิบ กว่ารัง
ใช่เยอะมากนะครับ
ในต้นเดียว
วัดฮ่องกอกที่สารภีจังหวัดเจียงใหม่กับเจ้า
ร้อนนะแสดงว่า
ที่นั่นโอ้นี่คุณดูสิฮะ
มัน มันต้องมีอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไร อุดมสมบูรณ์เหรอ หรือยังไง
ใช่ คือมันเป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความที่ไม่มีใครมารังควานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้
มันถึงได้ไปทำ อ๋อดีนะ
บรรดานกกระจาบเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขความสงบสุขเนี่ยนะฮะก็มาทำรังกันยกใหญ่เลยนะครับก็นี่ฮะ
โอ้ นี่ นกกระจาบ
เป็นไง
นี่ ออกมาแล้ว
ไง นี่ลักษณะท่าทางก็แต่ละรังก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวผู้เพราะว่าหน้าที่ของการทำรังจะเป็นหน้าที่ของตัวผู้
เออ ค่ะ
ในการที่จะเชื้อเชิญตัวเมียเนี่ยมาอยู่ด้วยกันมามีลูกด้วยกันอะไรประมาณนี้คุณหน่อยแน่
โอ้ ค่ะ
ปกติเนี่ยคือชาวบ้านเขาบอกว่าคือถ้าเห็นเต็มที่จริงๆก็ประมาณสักสิบกว่ารังแต่ที่วัดฮ่องกอกแห่งนี้ต้นแห่งนี้เนี่ยมันเป็นต้นหมากนะฮะ
อืม ค่ะ โอ้ มันต้องสูงนะ
สามสิบกว่ารังใช่จริงๆคือนกกระจาบเนี่ยมันจะชอบไปทำรังบนต้นไม้ที่มันมีความสูงถ้าต้นไม้ต้นไหนที่ไม่ค่อยสูงเนี่ยนกกระจาบไม่ค่อยไปทำรัง
เออ เพราะต้นหมากอะปกติมันก็คือจะค่อนข้างสูงไง
นะ
แล้วก็ไม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีสิ่งรบกวนเยอะ แต่นี่แสดงว่าที่นี่ชาวบ้านเขาอาจจะอยู่แล้วเขาก็ไม่ไปรบกวนด้วยเนาะ
ครับ อ่าไม่รบกวนเพราะอยู่ในวัดด้วยไงคือใจคอถ้าจะไปยิงนก
เออ อยู่ในวัดด้วย โอ
เออใน้วัดก็ถือว่า
มันก็ไม่ได้นะทำบาปนะ
ใจคุณนี่มันเกินล้านเหมือนกันนะคุณหน่อยนะ
เออ ไม่ได้
<laughs> อ่ะ
ๆ ๆ อา
ไปถามเจ้าอาวาสวัดฮ่องกอกครับพระอธิการสุรชัยนะครับท่านบอกว่าไอ้นกกระจาบพวกนี้เนี่ยมันมาทำรังมานานแล้ว
ค่ะ
นับวันนับวันมันก็จะมีแต่จำนวนเพิ่มมากขึ้นสาเหตุที่เพิ่มขึ้นเพราะที่นี่ไม่มีใครมารบกวนนก
อืม อา
เป็นพื้นที่เขตอภัยทานและที่สำคัญเป็นการบ่งบอกว่าในพื้นที่ของวัดในพื้นที่ของอำเภอสารภียังมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่เดี๋ยวไป่ฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสหน่อยนะครับ
นี ค่ะ
ที่นี่จะบจะบเป็นเขตอภัยทานนกก็อยู่ได้ตามปกติ
ก็จะส่งเสียงร้องให้ความเพลิดเพลินไว้นะครับ
ใช่ตอนตอนเช้าเนี่ยรู้สึกจะลงไปจะลงไปอยู่ที่พื้น
หมายถึงอย่างไรครับท่าน
หมายถึงว่ามันต้องบิน บินบินไปเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มในที่ลานวัดเนี่ยนะ มันจะลงมาเป็นบางครั้ง
โอ้ กลางวันตอนเช้าออกมา ก็ไปอยู่ที่ลานวัด
ครับ
แล้วก็พอถึงเวลาก็กลับเข้ารังนอน
ถูกต้องถูกต้องก็คือ
เออนี่มันก็เป็นวิถีชีวิตได้เห็นเนาะ
ใช้เป็นที่เหมือน เหมือนเป็นบ้านอ่ะอ่าเป็นบ้านที่ไปอาศัยทำสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันนะครับตามความเชื่อของคนโบราณนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าหากบ้านไหนเนี่ยนำรังนกกระจาบมาแขวนไว้ที่หน้าบ้านจะช่วยเพิ่มวาสนา
เออ ค่ะ อืม
เสริมบารมีนะครับโดยจะเลือกเอ่อรังนกที่มันนกร้างเลยนะ
อ๋อไม่ใช่ไปแย่งของเขานะ
อ่า อย่าไป <laughs> อย่าไปเอารังนกที่เขายังต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่ไม่อย่างนั้นเนี่ย
<laughs> เออ อยากมีวาสนา เอามันนี่เออ
แทนที่จะได้วาสนาได้บาปมาเลยนะฮะอ่าก็ฝากกันไว้ละกันเรื่องราวสีสันที่เกิดขึ้นในจังหวัดเจียงใหม่กับเจานะครับนะ
เออ ค่ะ อ้านะคะ เอ